ขอโอกาสกราบนมัสการปู่เจ้าค่ะ
เจริญพร
บางท่านบางคนฝากถามเกี่ยวกับโชคลาภเจ้าค่ะ แล้วแต่ปู่จะเมตตาเจ้าค่ะ
สำหรับโชคลาภ ก็เดี๋ยวอีกหลายวันอยู่เนาะ ขอให้ท่านทั้งหลาย
เจ้าค่ะ
ได้พยายามติดตาม เอาไว้ถ้ามีอะไรก็ ถ่าย ให้ญาติให้โยมได้ยินได้ฟัง หาเทียบุญเฮามี หาเทียบุญเฮามี สำหรับโชคลาภ ถึงแม้จะหลายครั้งบ่อยครั้งสรุปแล้วก็เป็นตัวเดียวกันนั่นแหละโชคลาภนะ เข้าก็เข้าไม่เข้าก็คือไม่เข้านั่นแหละ สิ่งเหล่านี้ถ้าอาตมารู้อาตมารวยแล้ว นี่อาตมาก็ไม่รู้ แต่ว่า สิ่งที่เราได้ให้นะมันมีหลายอย่าง ให้ศีลให้ทานให้ศีลให้ธรรมให้กำลังจิตกำลังใจ ศรัทธาญาติโยมให้แนวทางในการประพฤติการปฏิบัติ ให้กำลังใจ สำหรับโชคลาภก็เป็นผลพลอยได้ โชคลาภก็พยายามติดตามเอาไว้ ถ้ามีอะไรก็ เอาไปลงให้ญาติให้โยมเด้อ มีอะไรอีก
สาธุเจ้าค่ะ ขอโอกาสปู่ได้เมตตาเกี่ยวกับการปฏิบัติให้เกิดโชคลาภหรือว่าพระคาถาโชคลาภที่ปฏิบัติแล้วสวดมนต์แล้วมีโชคลาภเจ้าค่ะ ขอให้ปู่ได้เมตตาด้วยเจ้าค่ะ
การปฏิบัติก็นี่แหละ สวดมนต์เจริญเมตตาภาวนาไปนี่แหละ การปฏิบัติให้ทานรักษาศีล เจริญเมตตาภาวนาไปนี่แหละ ว่าเกี่ยวกับอะไรนะพระคาถาอะไรไม่กิน
พระคาถาเกี่ยวกับโชคลาภเจ้าค่ะ
โอ้จากใดคาถา
เจ้าค่ะ
สำหรับอาตมานี่ ถ้าสวดมนต์ทำวัดเสร็จ หรือเวลาอยู่ว่างๆหรือว่าก่อนจะไปจะมาจะทำอะไรก็ตาม อาตมาจะ ว่านะโมสามจบ แล้วก็ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ ระลึกถึงบิดามารดาครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือทุกๆพระองค์นะ ระลึกถึงคุณงามความดี ระลึกถึงหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโย ระลึกถึงพระแม่ธรณี ระลึกถึงนาคีนาโคนาคานาคานาคราชอะไรก็ตามอาตมาจะระลึกถึงท่าน ว่านะโมสามจบแล้วอาตมาจะสวดว่านะ เมติ อันนี้เป็น คาถาโชคลาภ คาถาแคล้วคลาดปลอดภัย นะเมติจำได้ไหมสามคำ
จำได้เจ้าค่ะ นะเมติเจ้าค่ะ
นะ เมตินี่จำให้ได้ จำให้ขึ้นใจเลย ส่วนมากจะสวด12จบ12 ครั้ง นะเมติ นะเมตินะเมติอย่างนี้ สวดจนถึง12จบ12 ครั้ง แล้วก็อธิษฐานเอาตามความมุ่งมั่นปรารถนา อันนี้เป็นคาถาโชคลาภที่อาตมาสวด คำว่าโชคลาภไม่ใช่ว่าแต่ถือเลขถือหวยเด้ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ นี่ก็คือโชคลาภ การงานดี ครอบครัวมีความสุขลูกเต้าสามีภรรยาเข้าอกเข้าใจต่อซึ่งกันและกันไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นขวัญเป็นกำลังใจท่านทั้งหลายจะอะไรก็ตามเราต้องมีขวัญมีกำลังใจมีความรู้สึกดีๆมีพลังดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา ถือว่าเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้มันสวดเด้อก่อนหลับก่อนนอนก่อนไปก่อนมาคิดได้ก็สวดเลยว่าเลย ที่อาตมาได้บอกไว้นั่นแหละนะ เมติ พูดย้ำๆอยากจะให้จำได้ท่านทั้งหลาย ตามจริงไม่อยากพูดย้ำดอกแต่พูดย้ำๆอยากจะให้จำได้ แต่คาถาหัวใจเศรษฐี ก็มีคาถาหัวใจเศรษฐี รู้แล้วต้องประพฤติปฏิบัติตามด้วย เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มาก คาถาหัวใจเศรษฐีเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มาก จะสวดวันละ5จบก็ได้วันละเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องรู้จักความหมายด้วย คาถาหัวใจเศรษฐีก็คืออุ อา กะสะจำได้ไหม อุ อา กะ สะจำได้ไหม จำได้ไหม
อุ อากะสะ เจ้าค่ะ
อุอากะสะ นี่ก็คือหัวใจเศรษฐี จะต้องประพฤติปฏิบัติตามหลัก4ประการนี้ ต้องรู้จักความหมายด้วยอุ หนึ่งอุ ย่อมาจากคำว่าอุทานสัมปทา แปลว่าให้ถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร ในการแสวงหาความรู้ ต้องรู้จักหนักเอาเบาสู้ นี่หนึ่งสอง อา ย่อมาจาก อารักขสัมปทา แปลว่า ให้ถึงพร้อมด้วย การรักษาคุ้มครองทรัพย์สินเงินทอง ที่หามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียร ไม่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายนะบ่ใช้เงินมั่วนะให้เข้าใจตามนั้น สาม กะ ย่อมาจากคำว่า กัลยาณมิตตตา กัลยาณมิตตตา แปลว่าการมีเพื่อนดี มีหมู่ดี มีคณะดีนี่เรียกคบคนก่อนเลยญาติโยม คบคนพาลคนพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลเนี่ย คันคบเพื่อนบ่ดีนี่มันบ่รวยได้ ต้องคบเพื่อนดีเด้อ ดูด้วยแล้วถ้าได้เพื่อนดีต้องรู้จักทนุถนอมน้ำใจต่อซึ่งกันและกันรักกัน มีความปรารถนาดีต่อซึ่งกันและกันให้เข้าใจอย่างนั้น ช่วยเหลือค้ำชูต่อซึ่งกันและกัน พยายามรักษาเพื่อนดีๆทนุถนอมน้ำใจต่อซึ่งกันและกันช่วยเหลือเกื้อกูลต่อซึ่งกันและกัน รักเพื่อนตัวเองให้มาก มีเพื่อน ดีมีน้อย ฟังดีๆมีเพื่อนดีมีหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดลิษยา เหมือนมีเกลือนิด หน่อย ด้อยราคา ดีกว่าน้ำเค็มเต็มทะเลอันนี้ต้องให้เข้าใจ ฟังแล้วเอาไปคิด อันนี้เป็นหัวใจคาถาเศรษฐี สีสะ ย่อมาจากคำว่า สมชีวิตา สมชีวิตาแปลว่าการเลี้ยงชีวิต ตามสมควรแก่กำลังทรัพย์ที่หามาได้ รู้จักกำหนดรายรับรายจ่าย อย่าใช้สุรุ่ยสุร่ายนะอย่าใช้มั่วนะอย่าใส่เงินมั่วให้เข้าใจอย่างนั้นนี่ก็คือหัวใจเศรษฐี จำได้ไหมล่ะที่พูดให้ฟังเนี่ย สวดดู สวดบ่อยๆปฏิบัติตามด้วยอุอากาสะ อุอากาสะ อุอากาสะจำให้ได้เด้อ นี่ก็คือหัวใจเศรษฐีผู้ใดประพฤติปฏิบัติตามแล้วก็จะเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาแล้วบัดนี้ นี่ก็คือการประพฤติการปฏิบัติบางที เราก็ต้องเข้าใจด้วยท่านทั้งหลาย เอามั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อลาภผลบุญทวีบังเกิดดีสิริมงคล สมความมุ่งมั่นปรารถนา เอาพนมมือขึ้นรับพร พนมมือก็ให้ได้บอกได้เลยนี่ พุทโธธัมโมสังโฆรักษาพุทธังธัมมังสังฆังรักษาแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนาคีนาโคนาคานาคานาคราชปกปักรักษาเด้อมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองลาภผลบุญทวีบังเกิดดี สิริมงคลพุทโธธัมโมสังโฆยะอภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติ อายุวัณโณสุขังพลัง
พร